ขับ 4 สวยๆ นะดูเป็นไง ปิ๊งปิ๊งนะปิ๊งปิ๊งนะแวะดูหน่อยปิ๊งปิ๊งเลย นะครับ 1.9 ตัว Z คันนี้รถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับเลขไมล์40,000เลขไมล์40,000เท่านั้นนะครับนะสำหรับคันนี้นะ Isuzu D-Max 1.9 ตัว Z Highlander ไมล์40,000 ใครสนใจคันไหนนะครับติดต่อสอบถามได้เลย นะที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับผมบอกเลยว่าจัดหนักคุ้มๆทุกคันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ครับผมวันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับผมจัด D-Max ให้อีกแล้วนะครับก็รอบที่แล้วเป็น2คันใช่ปะเป็น2คัน V-Cross นะครับแต่พอดีผมเอาตัว คันปี 20 ลงมาด้วยนะวันนี้เพราะว่าปี 20 คันนี้ ผมปรับราคาใหม่ นะครับสำหรับคันปี 20 นะครับผมปรับราคาใหม่นะครับเดี๋ยวไล่ให้แต่คันแรกนะคันนี้นะหลายท่านเห็นแล้วนะครับ 589,000 บาทนะครับ Isuzu D-Max V-Cross นะครับ 3.0 นะครับตัว Z Prestige นะครับเป็นตัวท็อปนะ Z Prestige ตัวท็อป 3.0 นะสีเทานะพอดีผมเปิดไฟหลังคา มันจะแวบๆนิดนึง นะมันจะแวบๆนิดนึงนะเพื่อสีที่สวยงามนะครับคันนี้เป็น4ประตูออโต้นะครับเป็น4ประตูออโต้ นะครับ4ประตูออโต้สีเทานะครับ 3.0 ตัว Z Prestige นะเป็นตัว standard เดิมโรงงานนะครับก็โลโก้ 4x4 ครบนะครับเป็นตัว Z Prestige เนี่ยโลโก้ครบๆแบบนี้ นะครับมือเปิดโครเมียมนะครับมีกล้องหลังให้เรียบร้อยนะครับ liner ก็ liner เดิม นะครับโครงสร้างฝาท้ายนะครับเหมือนเดิมนะสวยๆปิ๊งๆนะรถเรานะรับประกันโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ นะสำหรับรถทุกคันนะที่บริษัทออโต้นะครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับนะ4ประตูออโต้4 wheel คันนี้ 589,000 บาทครับ นะ 589,000 บาทนะเบาะไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้า นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับปุ่ม push start กุญแจ keyless 2ดอกนะ traction control ปุ่มพับกระจกอะไรทุกอย่างนะ cruise control อยู่นี่ นะครับหน้าจอ navi นะครับแอร์เป็นอัตโนมัตินะเกียร์ก็เป็นอัตโนมัตินะครับมาพร้อมปุ่ม push start แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เข้าเกียร์ 4เป็นที่เข้าเกียร์ 4นะ รถสวยๆนะครับรถสวยๆนะครับ 589,000 บาทสำหรับคันสีเทาคันนี้นะครับ589นะครับคันสีเทานะครับแล้วก็คันสีขาวนะตัวที่เป็น Top Secret นะตัวที่เป็น Top Secret ของเรา นะครับตัวนี้นะครับ นะทะเบียน7128นะครับสีขาวมุกนะครับ4ประตู Highlander นะครับ V-Cross คันนี้ก็ขอค่าสีกับค่าชุดแต่งหน่อยแล้วกันเนาะคันนี้เป็นปี 18.19 นะครับเสนอขายในราคา 629,000 บาท 629,000 บาทนะครับคันนี้ก็ขออนุญาตนะตั้งราคาขยับนิดนึงเพราะว่าได้ตัวรถที่เป็นสีขาวมุก นะครับได้ตัวรถที่เป็นสีขาวมุกนะครับแล้วก็ตัว ของแต่งนะที่เจ้าของเดิมเขาทำมาเนาะพวกล้อแม็กช่วงล่างนะครับ แล้วก็กันโคลงด้านหลังกันชนโช้คอัพต่างๆ ที่เขาเซ็ตมาแล้วนะครับคันนี้ครบๆจบเลยพี่ นะครบๆจบเลยนะดู นะโช้คอัพเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่นะครับพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยล้อแม็กก็จะเป็นแบบเนี้ย นะล้อแม็กเลนโซ่นะครับลายอเมริกานะครับรถสวยๆสีขาวมุกบันไดข้างโลโก้ข้างวีโก้อยู่ครบนะวีคอร์สไม่ใช่วีโก้เด้ นะกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้านะครับนะหลักหลังคาเนี่ยมีให้ครบหมด มีให้ครบหมด นะครับคันนี้รถเดิมสวยเลย แต่ว่าตัว sport bar ตรงนี้นะ เจ้าของเขาถอดออกนะเจ้าของเขาถอดออกนะครับนะแล้วก็ล้อแม็กด้านหลังก็จะเป็นลายเดียวกับด้านหน้า นะเป็นลายเดียวกับด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะครับเนียนๆนะรถไม่มีสนิมเลยนะครับนะกันชนด้านท้ายนะครับ สวยเดิมนะครับกันชนเป็นกันชนแบบว่า เขาเรียกเป็นสไตล์ Hamer นะเป็นสไตล์ Hamer นะครับกันชนแล้วก็มีโลโก้ V-Cross อยู่ด้านหลัง นะครับกล้องถอยหลังมีให้นะครับมือเปิดโครเมียมโลโก้ Z เปเทจอยู่ครบนะครับแล้วก็ด้านหลังช่วงล่างเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยดู เต็ม นะกันโคลงโช้คอัพถ้อยเสียเดินใหม่ทั้งเส้น นะครับ นะรถสวยๆนะครับ629,000 บาท 629,000 บาทนะครับ629ครับคันนี้นะครับสำหรับสีขาวนะสีขาว นะครับสวยๆปิ๊งๆนะโลโก้ 4x4 อยู่ครบ นะครับโลโก้ 4x4 อยู่ครบคันนี้นะครับ นะสีขาวนะครับ V-Cross คันนี้นะครับ500,000เอ้ย500,000ไม่ใช่ดิ600,000นะวันนี้ไลฟ์สดหลายรอบจัดลืม 629,000 บาทนะครับแล้วก็ คันสีดำนะแล้วก็คันสีดำคันนี้นะครับ ที่เอามาจัดโปรนะราคาเดิมมันอยู่ 639,000นะราคาเดิมมันอยู่ 639,000นะครับแต่วันนี้นะครับ ก็ปรับราคาใหม่นะครับก็เหลือเพียง 589,000 บาท 589,000 บาทนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะครับเขี้ยวยาวทะเบียนล็อกนะทะเบียนประมูลนะตัวนี้ นะครับ รถสวยเดิมนะครับสีดำ Highlander นะครับรถบ้านป้ายแดงมือเดียว รถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวเลยเป็น4ประตูนะครับ Highlander นะครับ เนี่ยสวยๆเดิมๆนะ4ประตู Highlander นะครับรถบ้านป้ายแดงมือเดียว นะปิ๊งปิ๊งกิ๊บกิ๊บนะครับตัวนี้ก็ภายในนะ Minor Change ใหม่หมด นะ Minor Change ใหม่หมดละ นะครับก็เป็นตัวปี 2020 นะจดทะเบียนปี 21 นะครับดูตัวเบาะ นะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับได้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับหน้าจอเป็นจอตัวใหม่ นะครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะรุ่นนี้คือ 1.9 ตัว Z นะครับ นะมีช่วยชะลอลงทางลาดชันนะเกียร์ manual 6 speed นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เป็น multifunction นะครับหนัง 3 ก้านนะครับตัวเบาะก็เป็นทรงสปอร์ตสวยๆแล้ว นะครับด้านหน้าก็เนียนด้านหลังก็เนียน นะครับมีแอร์หลังให้ด้วย มีแอร์หลังให้ด้วยคันนี้ นะมีแอร์ด้านหลังให้นะครับ หลังคาอะไรสวยอาบ สวยงามนะครับ ไม่ใช่สวยอาบ สวยสะอาด สวยงามนะครับนะด้านท้ายก็ไฟเนี่ยก็เป็นของตัวสูงนะ เป็นไฟแบบว่า สวยๆนะ ดูไฟเป็นแบบเนี้ย นะครับ ตัวรถนะครับ 1.9 ตัว Z DDI Blue Power นะครับ พร้อมกล้องถอยหลังแล้วก็กล้องบันทึกหลังให้ด้วยนะครับ นะราคาเพียง 589,000 บาทครับผม นะวันนี้ก็เอา ตัวรุ่นพี่มาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวท็อปแล้วก็ตัวท็อป Secret นะครับ เอามาให้เลือกกัน นะครับ ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับว่าถูกใจคันไหน นะครับ แล้วมีคันไหนที่แบบ ตรงสเปคนะตามที่ต้องการนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 ครับ